Take this one.
แตง
You want this?
แตงไทย แตงไทยเมืองนอก ฮัลโหล วันนี้-5 องศานะ หนาวแค่ไหนเราก็ออกมาถ่ายรูปได้ นี่เป็นบ้านเศรษฐีนะคะ บ้านคุณหมอ บ้านเศรษฐีนอร์เวย์นะคะ โอ้โห โอ้โห ทางขรุขระหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล เข้ามา มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว Come on. Come on, เร็ว มาเร็ว หิมะบนภูเขา ให้ทุกคนหนาวเลยนะคะ วันนี้ออกมาหาดื่มกาแฟในป่า หนาว-5 องศานะคะ ไปดื่มกาแฟบนภูเขาโน่น สูงๆ โน่น หนาว ลมแรงอยู่นะ นี่เป็นน้ำแข็งแล้ว มาเร็ว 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 เข้ามา เพื่อนฉันกำลังมาหาแล้ว มาเร็ว ฮัลโหล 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 เอ้า ไปกินอะไร กินแครอท กินแครอทเหรอ You want แครอท ฮะ เดี๋ยวไม่ได้เช็ค รูปหล่อจังเลย เอ้า เอ้า รูปหล่อจังเลย ฮัลโหล ฮัลโหล
Huh? Give to this gray one.
ฮะ ฮัลโหล อันนี้แครอทอ่ะ แครอทนะ อ่ะเดี๋ยว for you ไปดูดิ อ่ะ เออ กัดมือฉัน <laughs> ใช่ไหม โอเค อร่อย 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 Very handsome. Check. แม่ อ่ะ มาเร็ว เร็ว เร็ว มาเร็ว มาเป็นนางเอกให้หน่อย ตัวหนึ่งมันกลัว ตัวสองตัวนี่ ไหน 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 หอมหน่อย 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 เป็นเพื่อนกันนะคะ มา say hello เป็นเพื่อนกัน หนาว -5 องศานะคะวันนี้ ออกมาหาเพื่อน <laughs> เพื่อนอยู่ที่ฟาร์ม <laughs> ไหม หาวไหม ฮะ ฮัลโหล หนาวไหม หนาวไหม รูปหล่อจังเลย รูปหล่อจังเลย ฮะ รูปหล่อจังเลยอะ <laughs> กินแครอทหมดแล้ว <laughs> หลอดหมดแล้ว เรามาสำรวจในป่าวันนี้ หนาวหิมะเต็มถนนเลยนะคะ -5 องศา โอ้ หาจับปลาแซลมอนหน้าหนาวพี่น้อง <laughs> หนาวมาก หนาวจนแข็ง เพื่อนชวนไปนอนนา นอนนา -5 องศา <laughs> หนาว -5 องศาจะไปนอนนา ว้าว แดดออกแต่หนาวนะทุกคน -5 องศานะคะ 5 องศา หนาวมาก เห็นไหมหิมะ บนภูเขานู่น น้ำใสมาก หนาวมาก อยากจะพากเลย มาปิกนิกกับอากาศ-5 องศานะ ใครมันจะบ้ามาปิกนิก ช่วง winter นะฮะ ฤดูหนาว -5 องศานะคะ ไม่อยากจะเซตเลย ชิงช้า ต้นคริสต์มาส ทนแดด ทนฝน ทนหนาว